สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้เฮามาแวะหาน้องอ้อยนะคะเนาะ มาเฮ็ดหยังบัดนี้พี่น้องนะคะเนาะ ก็คือว่าน้องอ้อยนี่เพิ่นสิเพาะเห็ดนะคะ นี่คือประเทศอังกฤษนะคะ เพาะเห็ดอยู่ประเทศอังกฤษ เห็ดเพิ่นเพาะก็มีหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะเนาะ นะคะ มื้อนี้เฮาก็เลยถือโอกาสมาแวะหา เฮาเคยมาหาเพิ่นแล้วก็ลงคลิปไปแล้วเนาะค่ะเนาะ อาจจะหลายปีที่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าหลายปีแล้วก็บ่ได้มีโอกาสมานะคะ มื้อนี้ถือโอกาสมา อากาศก็ดีหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สิพาเบิ่งบรรยากาศแถวบ้านลาวก่อนนะคะ ก่อนสิเข้าไปในห้องเพิ่นเพาะเห็ดเนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาล่ะ อันนี้เฮาเบิ่งบรรยากาศรอบบ้านเนาะค่ะ เป็นบรรยากาศบ้านๆ พี่น้องนะคะ เพิ่นก็อยู่ในเนื้อที่ที่ถือว่าถ้าในประเทศอังกฤษถือว่าเป็นบ้านขนาดหลังใหญ่นะคะเนาะ เบิ่งนะคะ เป็นบ้านใส่ น้องอ้อย หลังคานี้เราเรียกใช้หลังคาอะไรนะ บ้านเราถ้าเป็นเฟืองเนาะ เป็นเฟืองเนาะ อันนี้คือน้องอ้อยนะคะ สวัสดีค่ะน้องอ้อยนะคะ อันนี้ใส่หญ้าเนาะ พี่ๆ ก็ว่าใส่หญ้า เพราะว่ายังมีโซนในบ้านเก่าเนาะ แบบเก่าๆ เหมือนกับเมืองไทยเนาะค่ะ เหมือนกับเมืองไทยเมื่อก่อนที่เฮาใส่เฟืองเนาะ แม่น ใส่เฟืองแล้วใส่หญ้าคา แม่นบ่เนาะนะคะพี่น้อง อันนี้ก็โซนถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่อยู่ในโซนแถวชนบทเนาะ ถือว่าอยู่ชนบทเนาะ คันทรีไซด์อยู่นะคะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศรอบบ้าน ชอบตรงไหน ชอบหม่องนี้ ชอบตรงนี้ค่ะพี่น้องนี่ เบิ่งแน่นะคะ มักหลายหลาย แม่นแม่น เบิ่ง อันนั้นมันต้นอีหยังนั่น ดอกเหลืองๆ ฝั่งพุ้นแหม อันอยู่ในน้ำน่ะแหม
มันกินได้ก็
เอื้อยก็คิดว่ามันกินได้ มันคล้ายๆ กับ วอเตอร์เครสหรือเปล่า
วอเตอร์เครสกำลังฟอร์มต้นอยู่
วอเตอร์เครสกำลังขึ้น
ต้นน้อยๆ เดือนหน้านะ เดี๋ยวมาลอกคลองเอาไป
แม่นบ่
ไปทำบุญกัน
มั่นใจว่าดอกพุ้นอยู่ฝั่งพุ้นเนาะค่ะ ขาวๆ เอ้ย เหลืองๆ ดอกเหลืองๆ นะคะเนาะ มั่นใจว่ากินได้นะ เคยเห็นอยู่ เดี๋ยวถ้าถ่ายรูปได้เนาะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือบรรยากาศรอบบ้าน รอบบ้านของน้องอ้อยเพิ่นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปในเฮือนเพาะชำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ